ลาลาโลกกว้างใหญ่แค่ไหน ฉันยังจะสู้ไป ทั้งเธอและฉันเราทั้งสองก็ต่างเชิดชาย เวทีนี้ที่เฝ้าฝันมันคงไม่ไกล จะฝ่าฟันมันไปแม้ว่ายากเพียงใดจะข้ามผ่านไปคว้าชัยนั้นมาในท่าทางคุณบอยเย่บรรเลงท่วงทำนองกับฉันไปพร้อมกัน ภาษาเป็นกำแพงไม่ต้องกลัวเธอมีฉัน เวลายังพอมีให้เราสองได้เข้าใจ มาร้องไปพร้อมกั
Three, two, one, go!
น บนเวทีนี้ที่ฉันกับเธอเคยฝัน มองดูท้องฟ้ายิ้มรับที่เราสองได้ก้าวผ่านจะกี่วันให้เป็นปี จะไม่ยอมทิ้งฝันที่มีขอร้องให้ฝันที่เป็นจริงสักที
ปัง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 
ฝันที่เป็นจริงปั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 งเป็นวันที่ดี
โอ้โอ้ Hey โอ้โอ้โฮ
ปัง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 
มีมิตรภาพ
ปัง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 
เพื่อนตลอดไป
ฉันจะไม่ลืมสักนาที นิยามความรักไม่จำเป็นต้องเป็นคนรัก คำสรรเสริญไม่จำเป็นต้องทำหน้าใหญ่ แค่เพียงเรานี้ไม่ย่อท้อแม้ยากแค่ไหนใช้ใจและทั้งสองมือของเรานี้ขึ้นนำ yeah. ฝึกฝนมันต่อไปแม้ว่าล้าทั้งร่างกาย สักวันจะเป็นจริงเราทั้งสองจะเฉิดฉาย เวลายังพอมีให้เราสองได้เข้าใจ มาร้องไปพร้อมกัน
Three, two, one, go!
บนเวทีนี้ที่ฉันกับเธอเคยฝัน มองดูท้องฟ้ายิ้มรับที่เราสองได้ก้าวผ่านจะกี่วันให้เป็นปี จะไม่ยอมทิ้งฝันที่มีขอร้องให้ฝันที่เป็นจริงสักที
ปัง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 
ฝันที่เป็นจริงปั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 งเป็นวันที่ดี
โอ้โอ้ Hey โอ้โอ้โฮ
ปัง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 
มีมิตรภาพ
ปัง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 
เพื่อนตลอดไป
ฉันจะไม่ลืมสักนาที We are team. 僕たちはチームです。เราคือทีม มิลกามันดา我们并肩作战。แม้ลำบากฉันจะสู้อีกครั้ง แม้น้ำตาฉันไหลรินฉันจะลองอีกครั้ง เพียงฉันมีเธอไม่เห็นต้องกลัว เพราะเราจะก้าวไปด้วยกัน เราสองจะเปล่งประกาย บนเวทีนี้ที่ฉันกับเธอเคยฝัน มองดูท้องฟ้ายิ้มรับที่เราสองได้ก้าวผ่านจะกี่วันให้เป็นปี จะไม่ยอมทิ้งฝันที่มีขอร้องให้ฝันที่เป็นจริ ง บนเวทีนี้ที่ฉันกับเธอเคยฝัน มองดูท้องฟ้ายิ้มรับที่เราสองได้ก้าวผ่านจะกี่วันให้เป็นปี จะไม่ยอมทิ้งฝันที่มีขอร้องให้ฝันที่เป็นจริง สักที
ปัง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 
ฝันที่เป็นจริง
ปัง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 
เป็นวันที่ดี
โอ้โอ้เฮ้โอ้โอ้โฮ
ปัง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 
มีมิตรภาพ
ปัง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 
เพื่อนตลอดไป
ฉั นจะไม่ลืมมันเลยสักนาที